ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
อืม
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวลุกแล้ว เจน สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย เอ้า ที่นี่มันที่ไหนวะ เจอตัวสักที คุณครับ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรวะ
เฮ้ยติมนี่ดิวนะ มึงเป็นไงบ้างวะ เห็นหายหัวไปเลยอะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
พี่ติม เข้ามาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ดึกแล้ว
เขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะ ออกไปเลยออกไปเลย
โอเค โอเค รีบมานอนแล้วกัน เจน เจน นั่นเจนเหรอ นั่นเจนใช่ไหม เจน เจนไปไหนล่ะ
มันอยู่ตรงมุมห้องอะนั่นน่ะติมนั่นน่ะ
เราต้องตามหาเธอ เธออยู่ที่ไหน เจน
ติม นี่กูเองนะ ตั้งแต่ที่เมียมึงหายไปอะ กูว่ามึงแปลกๆไปนะเว้ย มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยสักนิดอะ มึงกับกูก็เพื่อนกันนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรอะ มึงต้องรีบเล่าให้กูฟัง เข้าใจปะวะ อย่าลืมติดต่อกลับกูด้วย กูเป็นห่วง
โอเค นี่แหละมั้งของที่ว่า คงช่วยอะไรได้บ้าง
อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้าไปอีกก้าวเดียว ฉันแทงแน่ กูบอกให้ออกไปห่างๆไง